KUBOTA จังหวัดชัยนาท เริ่มแล้วกับกิจกรรมฉลองครบรอบ 35 ปี สานต่อความเป็นผู้นำภายใต้แนวคิดคูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย กับกิจกรรมคาราวานคูโบต้ามอบโชค ทั่วประเทศ ประเดิมที่แรกที่จังหวัดชัยนาท โดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณวีรชัย วิภาตวิทย์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการทั่วไปสายงานขายและการตลาด บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด พร้อมด้วยผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าจังหวัดชัยนาท ได้ร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง
ครับวิ่งไปเอาลูกบอลนะครับแล้วก็ไป
รวมถึงมอบโชคให้แก่ลูกค้าที่จะได้รับเงินรางวัลจากการชนะการแข่งขัน นอกจากนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงการดูแลและใส่ใจลูกค้าคูโบต้า ลูกค้าผู้ร่วมงานได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกคน โดยกิจกรรมคูโบต้ามอบโชคครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าชั้นดีของสยามคูโบต้าที่ได้ให้ความไว้วางใจ และสนับสนุนสยามคูโบต้ามาโดยตลอด ซึ่งกิจกรรมดีๆ แบบนี้ยังมีต่อเนื่องตลอดเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2556 ทั่วประเทศ ลูกค้าสยามคูโบต้าติดตามรายละเอียด วัน เวลาและสถานที่จัดกิจกรรม ได้ทาง www.facebook.com/kubota มอบโชค หรือที่ร้านค้าผู้แทนจำหน่าย